สวัสดีค่ะ พบกับทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องเดิมค่ะ Homemade Smile Video วันนี้นะคะ ทางช่องของเราจะนำอะไรมานำเสนอไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้นะคะจะเห็นว่าจะมีคลิปนะคะ แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาต่างๆนะคะใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอธิบายความรู้สึกนะคะ ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาพูดอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำศัพท์ที่แปลว่าความรู้สึกกันก่อนนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าคิโมจิคิโมจินะคะโอเคแล้วนี้เรามาดูคำศัพท์กันบ้างดีกว่านะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกจะมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นขอแนะนำเป็นคำคุณศัพท์ก่อนนะคะคำคุณศัพท์อย่างที่เราเคยเรียนไปแล้วเนาะก็จะมีคำลงท้ายด้วยอินะคะ เราจะเรียกอิเคโยชิและคำที่ลงท้ายด้วยนะ เราเรียกว่านะเคโยชิ มีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันเลยค่ะสำหรับอันแรกนะคะคำแรกเลยรู้สึกดีอารมณ์ดีนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าคิบุงกาอิคิบุงกาอินะคะและคำถัดมาค่ะ อันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยสบาย เราจะพูดว่าคิบุงกาวารุยคิบุงกาวารุยและคำต่อไปนะคะนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะคะ อันนี้คือพอใจนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่ามังโซคุมังโซคุแล้วถ้าไม่พอใจล่ะดูท่าทางแบบโกรธเลยนะคะ ไม่พอใจภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าฟูมังฟูมังและคำถัดไปค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็ดูท่าทางดีใจนะคะ ใช่แล้วค่ะคำว่าดีใจค่ะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าอุเรชิอุเรชิและถ้าเป็นคำตรงข้ามกันล่ะคะ เสียใจนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าคานาชิคานาชินะคะ โอเค แล้วมาดูคำถัดไปเลยค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจอีกคะ อันนี้ดูยิ้มแย้มแจ่มใสเลยค่ะ มีความสุขนั่นเองนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าชิอาวาเซชิอาวาเซและถัดไปค่ะ ดูอันนี้น่าเศร้าเลยนะคะ ไม่มีความสุขนั่นเองค่ะ เราจะพูดว่าฟุโคฟุโคเห็นไหมคะ ไม่ยากเลย และคำถัดไปที่น่าสนใจอีกค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ ดูเหมือนจะเจ็บเลย ใช่แล้วค่ะคำว่าเจ็บพูดว่าอีไต้อีไต้และนี้ค่ะ โอ้ ดูน่าตกใจมากนะคะ คือน่ากลัว นั่นเองโคไวโคไวค่ะ มาดูคำถัดไปเลยค่ะ เบื่อน่าเซ็งมากเลย ใช่แล้วค่ะคำว่าน่าเบื่อและเซ็งภาษาญี่ปุ่นพูดว่าไทคุสึไทคุสึ และนี่ค่ะ ดูเศร้าจังเลยนะคะคำว่าเหงานะคะคือซาบิชิซาบิชิดูเหงานะคะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นคำศัพท์บอกความรู้สึกที่เป็นตัวอย่างของคำกริยา เมื่อกี้เราเรียนคำคุณศัพท์ไปแล้วนะคะคำกริยามีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างมาดูค่ะคำแรกค่ะ โกรธนะคะคำว่าโกรธภาษาญี่ปุ่นนั้นพูดว่าโอโคเตอิมัสโอโคเตอิมัสต่อมานะคะคำถัดไปสบายใจ วางใจโล่งอกนะคะอันชินสเตมัสอันชินสเตมัสแต่ถ้าเป็นคำว่าสับสนไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะมาโกมาโกสเตมัสมาโกมาโกสเตมัสแล้วถ้าเป็นห่วงกังวลนะคะชิมไปสเตมัสชิมไปสเตมัสเป็นไงคะ ยากไหมคะ อันนี้จะเป็นรูปที่อยู่ในเตเคหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีอธิบายในหน้าถัดไปนะคะ แล้วมาดูคำต่อไปก่อนนะคะคำศัพท์ถัดไปนะคะคำว่าตกใจค่ะบิคุริชิมาชิตะบิคุริชิมาชิตะต่อไปค่ะ ไม่สดชื่น ไม่ร่าเริงเกงกิกาอาริมาเซนเกงกิกาอาริมาเซนประมา緊張しています緊張していますตื่นเต้นค่ะドキドキしていますドキドキしていますเหนื่อยค่ะ疲れました疲れましたเดี๋ยวจะขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ การผันกริยาเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นรูปประโยคบอกเล่า จะมีการผันรูปกริยาเป็นเตอิมัสนะคะ เป็นการผันกริยาเพื่อบอกว่ากำลังทำอยู่หรือบอกสภาพการของประธานในประโยคนั่นเอง ดังนั้นมันก็เลยต้องอยู่ในรูปเตอิมัสนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นมันโดคิโดคิสเตมัสตื่นเต้นนะคะ หรืออันชินสเตมัสเราก็ใช้รูปเตอิมัสนะคะ เป็นการบอกสภาพการค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำถามบอกความรู้สึกกันบ้างนะคะ ก็ถ้าเราเห็นคนที่ดูหน้าตาแบบค่อนข้างที่จะดูแย่หรือว่าเราอยากจะถามความรู้สึกเขานะคะ เราจะถามว่าโดชิมาชิตะกะโดชิมาชิตะกะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ดูอาจจะแบบดูสีหน้าไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะสอบถามเขาได้โดยใช้คำพูดนี้นะคะ เราจะตอบยังไงล่ะ มาดูรูปประโยคก่อนนะคะ ประโยคบอกความรู้สึกนะคะ ก็มีประธานบวกความรู้สึกนั่นเองนะคะ ก็คือประธานบวกวะ แล้วก็แสดงคำกริยาที่แสดงความรู้สึกนะคะ ก็แล้วเราจะบอกว่า เธอกำลังเป็นกังวล 彼女は心配しています。彼女は心配しています。หรือถ้าเราบอกว่าฉันรู้สึกเหนื่อยนะคะ พูดว่า私は疲れました。私は疲れました。หรือจะบอกว่าฉันกำลังตื่นเต้นอยู่私はドキドキしています。私はドキドキしています。เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นการใช้คำกริยาเนาะแสดงในความรู้สึก ต่อไปนะคะเป็นการบอกความรู้สึกโดยใช้คำคุณศัพท์มาแสดงความรู้สึกนะคะ ก็จะมีประธานบวกคำช่วยวะ แล้วตามคำด้วยคุณศัพท์แล้วตามด้วยเดสนะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ฉันมีความสุข私は幸せです。私は幸せです。อันที่สองนะคะ เธอรู้สึกเหงา彼女は寂しいです。彼女は寂しいです。แล้วนี้นะคะ ฉันรู้สึกไม่ดี私は気分が悪いです。私は気分が悪いです。โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ทั้งคำศัพท์และรูปประโยคในการบอกความรู้สึกกันไปแล้วนะคะ ยังไงอย่าลืมเอาไปฝึกฝนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่อง Homemade Smile Video คงจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ คราวหน้าทางช่องของเราจะนำอะไรมานำเสนอ อย่าลืมติดตามและ Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ มาตาไอมาโช แล้วพบกันใหม่ค่ะ